เขา
มื้อนี้เฮามาทอดไอ้เนื้อหมูเด้อพี่น้อง ไอ้หมูสามชั้น ทำการแมงเม่าครับผม แมงเม่าอยู่บ้าน นี่ไอ้คอปเตอร์
มามา
เวลามันโดนไฟสีขาวเนาะ จุดไฟไว้ก่อนว่ะ
เข้ามาก็มีแต่ตายเท่านั้นเหรอ
เข้ามาก็ทอดกรอบมากินกับมันด้วย มันเป็น ทำไฟอ่อนๆไว้ด้วย นี่ครับ นี่คือวิธีการทอดหมูสามชั้นครับ ให้กรอบๆ ต้องมีแมงเม่าด้วย ถึงจะอร่อย แมนเดอร์พี่น้องเด้อ นี่ครับทำการความมืดและกับแมงเม่าครับผม โอ้โอ้นี่คือการขึ้นนั่งแล้วครับ ในค่ำคืนนี้ยังไม่ให้นอนครับผม ยังไม่ให้นอน ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม นี่ครับ มีแมลงเม่าครับผม เอิ่นแมงเม่า บินเข้าหลอดไฟครับ ไม่ใช่บินเข้ากองไฟ ภาพชัดนะครับผม
เฮ็ดได้ไง
ภาพชัดไหมครับพี่น้อง การทอดหมูเด้อพี่น้องเด้อ กับเขาวรอบ ทุ่มกว่าเก็บสองทุ่มแล้ว เชฟโดยจิ้งหรีดขาว ทอดหมูสามชั้นครับผมพี่น้อง ความหิวครับผม
เนี่ยทำสิ
คำไปคำมากับคำเข่าไอ้ปักสามตาแล้วก็ทอดของ รูปๆคำคำ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านครับผม บ้านของแดนอีสาน channel ครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ บ่มีอย่างมากมายครับผมอยู่กับธรรมชาติครับผมพี่น้อง บ่ได้อยู่เลิศหรูและความรวยครับผมอยู่กับธรรมชาติ นะ นะจ๊ะที่บอกให้ นี่ก็เป็นเครื่องครัวที่ถ่ายคลิปซุมื้อครับเป็นมุมนี่แหละครับผมเป็นมุมนี้ที่ถ่ายคลิปทุกวันครับผม นี่ครับจะเป็นเครื่องครัวที่เฮาเฮ็ดกับข้าวกิน นี่ก็คือปลาแดกพันปีครับผมปลาร้าพันปีครับผม หมักหมักโดย ไม่รู้ครับผม แต่ก็แซ่บคือเก่าครับผมสวัสดีครับคลิปนี้สั้นๆครับผม